สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรียนออนไลน์ by Kru Tai ทางช่อง YouTube Kru Tai ติวเตอร์นะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด 6.2 หน้า 8 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 บทที่ 6 เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะครับ ฝากกันหน่อยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru Tai ติวเตอร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปใหม่นะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์รัวๆแบบฝึกหัด 6.2 ปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ข้อที่ 1 ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมพร้อมเหตุผล ข้อที่ 1 สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ จากรูปนะครับเราจะได้ว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมฉาก1มุมคือมุม ABC นะครับ มุมนี้เป็นมุมฉากนะครับเพื่อให้ชัวร์เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากและมุมตรงนี้เป็นมุมฉากจริงๆนะครับ โดยที่เขาไม่ได้เขียนสัญลักษณ์เอาไว้เนี่ย เด็กๆลองเอาไม้โปรเทคเตอร์หรือไม้ครึ่งวงกลมมาวัดดูนะครับ จะได้มุมตรงนี้เป็น 90 องศา ก็คือมุมฉากนั่นเอง ข้อที่ 2 สามเหลี่ยม EST เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ เพราะมีมุมป้าน 1 มุม คือมุม SET SET คำว่ามุมป้านในที่นี้คือมุมนี้มันกางมากกว่า 90 องศานะครับ เราจะเรียกว่ามุมป้านนะครับ เมื่อมีมุมหนึ่งกางมากกว่า 90 องศาใน 3 มุมนี้ เราจะถือว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ข้อที่ 3 สามเหลี่ยมกอพหรือกพอนะครับ แล้วแต่เราจะเรียก เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ ถ้าพิจารณาจากมุมก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม คือมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะครับ เพราะว่ามุมนี้ก็แหลม มุมนี้ก็แหลม มุมนี้ก็แหลม คำว่ามุมแหลมในที่นี้คือขนาดของมุมมีค่าน้อยกว่า 90 องศานั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 สามเหลี่ยมคงจคจงงคจนะครับ แล้วแต่จะเรียกอะไรก็ได้ เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเหมือนกันนะครับ เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม ข้อที่ 5 สามเหลี่ยม DPK เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ DPK PDK เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมฉากหนึ่งมุมคือมุม PDK PDK คือมุมตรงนี้นะครับ มองดูอาจจะเป็นเหมือนมุมแหลมนะครับ แต่ว่าเด็กๆลองวัดดูนะครับ อย่างที่บอกคือเอาอุปกรณ์มาวัดในหนังสือดู จะพบว่ามุมนี้กลาง 90 องศานั่นเอง ข้อที่ 6 สามเหลี่ยม LOG นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม มุมป้านนะครับ LOG เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน เพราะมีมุมป้านหนึ่งมุมคือมุม LOG LOG ลองวัดดูนะครับ มุมนี้กลางมากกว่า 90 องศา ข้อที่ 2 ข้อความต่อไปนี้ ถูกหรือผิด ถ้าผิดเพราะเหตุใด ข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม มุมแหลมจะมีมุมแหลมอย่างน้อย 2 มุม ถูกไหมครับ ผิดนะครับ เพราะรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม ข้อที่ 2 รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมฉาก 2 มุมเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถูกหรือผิดครับ ข้อนี้ก็ผิด เพราะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมฉากเพียง 1 มุมนะครับ ข้อที่ 3 รูปสามเหลี่ยมมุมป้านทุกรูปมีมุมที่เป็นมุมแหลม 2 มุม ถูกไหมครับ ถูกนะครับ มุมแหลม 2 มุมอีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมป้าน ข้อที่ 4 รูปสามเหลี่ยมที่มุม 3 มุมมีขนาด 30 องศา 60 องศา และ 90 องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม ถูกหรือผิดครับ ผิดนะครับ เพราะมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ซึ่ง ถ้ามีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก มันจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับที่มีขนาดมุม 30 องศา 60 องศา และ 90 องศาเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ รูปสามเหลี่ยมนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาที่ใต้คลิปนะครับ หรือจะไลน์มาถามทาง ID Line ที่ขึ้นเอาไว้ต้นคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ